เมื่อไหร่ที่เราไม่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจอย่างไร ให้เลือกหนทางที่ถูกต้องก่อนเสมอ ประโยคนี้ค่ะ โค้ชใช้กับตนเอง มาตั้งแต่แบบ เด็กเลยก็ว่าได้อะ ไม่ถูกไม่ทำ ไม่ถูกกับใคร ไม่ถูกต้องทั้งกับตนเอง ไม่ถูกต้องทั้งกับผู้อื่น ไม่ถูกต้องในความรู้สึก เบียดเบียนตนเองก็ไม่ได้ เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่โอเค แต่อะไรที่เราทำอะค่ะ ถึงแม้จะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ตาม หรือวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามเนาะ แต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันดีนะ แล้วมันเป็นความสุขของเรานะ และเราเป็นคนทำนะ โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนพวกเขาเลย ไม่ได้เบียดเบียนใครเลย และใจเราก็เป็นสุข อันเนี้ยทำได้ บางครั้งอะค่ะ ในชีวิตของเรามันจะมีบททดสอบ ให้เราได้ตัดสินใจเลือก มันไม่ใช่แค่เลือกกขอคอสำหรับตัวเองอะแต่มันจะเลือกว่าเราจะทำผิด หรือเราจะทำถูก บางอย่างอะค่ะ มันอาจจะถูกใจ แต่มันไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่มันดีอะ มันต้องควบคู่กัน บนโลกนี้อะค่ะ ไม่ว่าใครจะทำดีมามากแค่ไหน จะเป็นคนที่โอ้โห ทำบุญทำทานมาเยอะมาก เป็นผู้สร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คุณูปการเหรอคะ เยอะมาก ก็ไม่มีอภิสิทธิ์ในการทำผิด สิ่งไหนก็ตามต่อให้คนทำผิดเยอะมาก ก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องนั้นธรรมดา และเราควรจะทำแบบนั้น ไม่ค่ะ เรารู้ดีที่สุด ทุกสิ่งทุกการกระทำของเราจิตใจนึกคิด หากเราทำให้มันดีอะค่ะ เมื่อเราเดินไปใช้ชีวิตไปวันข้างหน้า แล้วเรามองย้อนกลับมา เราจะภูมิใจตัวเองเสมอ แต่ก็เช่นเดียวกันค่ะ กับอะไรที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำผิดพลาด จะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี เราต้องเข้าไปยอมรับความผิดนั้นแล้วให้อภัยตนเอง รวมไปถึงให้อภัยทุกผู้คน เพราะอะไร ไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะก้าวไปต่อข้างหน้าไม่ได้ เราจะไม่อิสระ มันจะมีบ่วงพันธนาการร้อยลัดไปหมด เพียงแต่พอเราสำนึกแล้วให้อภัยตัวเองแล้วให้อภัยคนอื่นแล้ว เราต้องจดจำให้ขึ้นใจเสมอว่า เราจะไม่กลับไปทำผิดแบบนั้นซ้ำๆอีก และจะทำทุกอย่างที่ดีงามเท่าที่เราทำได้ต่อๆไป